กระทรวงวัฒนธรรมและกระทรวงสาธารณสุขนะครับมาหารือนัดหารือในวันพรุ่งนี้นะในที่ประชุมแห่งนี้นะครับว่า เราจะมีมาตรการ ในการจัดกิจกรรมในช่วงสงกรานต์แบบ New Normal อย่างไร คือท่านนายกรัฐมนตรีท่านมีนโยบายให้ทางศปก.ศบคเนี่ยพิจารณาในมาตรการที่ ผ่อนคลายนะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ แต่ในข้อห่วงใยของเราก็คือการผ่อนคลายนั้นจะไปถึงจุดไหนนะครับที่จะนำเสนอในศบคในอาทิตย์หน้า ซึ่งในชั้นต้นเนี่ยจะมีการประชุมศบคในวันที่ 19 นะครับเพราะฉะนั้น เราต้องหารือกันด้วยความรอบคอบนะครับเพื่อให้เศรษฐกิจเดินได้แล้วก็มีความปลอดภัยจากโควิด เพราะว่าพี่น้องประชาชนบางส่วนก็ห่วงว่าถ้ามีการ จัดกิจกรรมสงกรานต์นะครับแล้วถ้าเกิดการแพร่ระบาดแล้วก็อาจจะทำให้มีผลกระทบนะครับต่อเศรษฐกิจเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นทางเราก็ต้องพิจารณาด้วยความรอบคอบ
ศบคชุดเล็กให้ขีดเส้นนี่ผ่อนคลายได้มากสุดน่าจะประมาณไหนอะครับ ยกตัวอย่าง
ก็คงสามารถที่จะจัดกิจกรรมได้ไปเที่ยวได้แล้วก็รดน้ำได้ส่งน้ำพระได้อะไรลักษณะอย่างเงี้ยแต่กิจกรรมที่ทำให้ต้องเกิดตอนนี้ในชั้นนี้นะครับแต่ต้องรอทางกระทรวงสาธารณสุขพิจารณาในวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งคือในชั้นนี้คือกิจกรรมที่ทำให้จนกระทั่งถึงขั้นการ ถอดหน้ากากเนี่ยมันจะทำให้เริ่มเกิดความเสี่ยงแล้วแต่ต้องดูว่าทางสาธารณสุขจะอนุญาตได้ขนาดไหนนะครับเพราะ
ฉีด
อย่างเช่นการสาดน้ำเนี่ยก็คงต้องถอดหน้ากากอันนั้นเริ่มเปิดหน้าทำให้เกิดความเสี่ยงแล้วนะครับเพราะนั้นกิจกรรมอะไรที่ยังคงสวมหน้ากากได้ตอนนี้คิดในชั้นต้นเนี่ยนะครับกิจกรรมใดที่ยังคงสวมหน้ากากอยู่ก็เป็นกิจกรรมที่ปลอดภัย
อย่างเช่นปะ
แสดงว่าภาพ
แป้งอะไรอย่างนี้ไม่ได้แน่เนาะ
ก็คงไม่ได้
การเล่นน้ำตามถนนข้าวสารอะไรอย่างงี้ก็คงไม่ได้ใช่ไหมครับ
ก็คงไม่ได้ในชั้นต้นนะฮะแต่ต้องรอกระทรวงสาธารณสุขพิจารณาความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่งอย่างเช่นการไป ส่งน้ำพระหรือรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เนี่ยก็คงยังทำได้อยู่เพราะทุกคนก็ยังสวมหน้ากากกันอยู่อันนี้ในชั้นต้นนะครับต้องรอทางกระทรวงสาธารณสุขพิจารณาอีกครั้งหนึ่งเราจะ
ทีนี้การกลับภูมิลำเนาของประชาชนนี่เราเป็นห่วงตรงไหน
ไม่ห่วงครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยผมได้เคยเรียนทางพี่น้องสื่อมวลชนไปแล้วนะครับว่า คือประเทศไทยเนี่ยเรามีความโชคดีอยู่อย่างหนึ่งตรงว่าพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยให้ความร่วมมือกับมาตรการการป้องกันโควิดของศบคเป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเราเวลาเราผ่อนคลายเนี่ยเราประเมินสถานการณ์นะครับว่า3ส่วนที่เรามองก็คือภาครัฐนะครับแล้วก็ประชาชนนะครับแล้วก็ผู้รับผิดชอบในการจัดกิจกรรมหรือว่าผู้ประกอบการถ้า3ส่วนมีความพร้อมเนี่ยเราก็พร้อมที่จะผ่อนคลายได้นะครับเพราะฉะนั้นในขั้นปัจจุบันเนี่ยทางศบคเราเนี่ยมองว่าทั้ง3ภาคส่วนเนี่ยมีความพร้อมและที่จะรับกับสถานการณ์ที่อาจจะ ผ่อนคลายได้มากนะครับ อาจจะมีความเสี่ยงอยู่นิดนึงเพราะว่ายังมีผู้ติดเชื้อบางส่วนที่ยังมีอยู่นะครับ แต่คิดว่าประชาชนทุกภาคส่วนมีความพร้อมแล้ว
คือเราจะให้เดินทางฟรีทุกจังหวัดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ปล่อยฟรีทุกจังหวัดแล้วในส่วนของการจัดงานที่สมุทรสาครอย่างเงี้ยเรา
ก็
มี
กำลังพิจารณาอยู่ครับกำลังจะพูดต่อว่ากำลังจะพิจารณาอยู่ว่าในเมื่อเช้าได้มีการประชุม conference กับทางสมุทรสาครนะครับ ทางสมุทรสาครก็จะขอผ่อนคลายลงมาบ้างนะครับ แต่ทางที่ประชุมก็บอกว่าคงยังผ่อนคลายได้ไม่สุดนะครับ ยังไม่คงไม่เท่าจังหวัดอื่น
อืม
นะครับ ใน ทางสมุทรสาครก็จะขอผ่อนคลายในตั้งแต่วันที่1 เมษายนนะครับ แต่ในระดับก็คงอยู่ในการเฝ้าระวังอยู่นะครับ ก็คงอาจจะในขั้นต้นที่ วางแผนกันไว้นะครับ ใน1 เมษายนจะผ่อนคลายเหลือจังหวัดที่อยู่ในการ เฝ้าระวังอีกสักจังหวัดหรือ2จังหวัด
มีสมุทรสาครกับอะไร
ก็ตอนนี้ที่มองอยู่ก็คือปทุมธานีที่ว่าในการผู้ติดเชื้อแต่ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นก็อาจจะผ่อนทั้งหมดเหลือเฉพาะสมุทรสาครทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสาธารณสุขนะกระทรวงสาธารณสุขกำลังพิจารณาอยู่ในเรื่องนี้ แล้วก็จะมีการหารือกันในอาทิตย์หน้า เพื่อเข้าขอความเห็นชอบจากที่ประชุมศบคในวันศุกร์ที่ 19
ดูแล้วการจัดงานในสมุทรสาครก็ไม่น่าจะจัดได้
อาจจะจัดได้ระดับหนึ่งจัดแบบ ใช้มาตรการ DMHTT นะตอนนี้ น้องๆสื่อมวลชนคงจะพอพูด DMHTT นี่น่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับเพราะเป็นศัพท์ที่เราใช้อยู่พูดอยู่บ่อยครั้ง นะครับ การสวมหน้ากากการเว้นระยะห่าง การล้างมือ การ คัดกรองอุณหภูมิอะไรต่างๆ ถ้าเรายังคงมาตรการเหล่านี้นะครับ ถ้าทางพี่น้องประชาชนโดยส่วนใหญ่ยังคงมาตรการเหล่านี้เราก็สามารถจะผ่อนคลายได้เรื่อยๆ เพราะว่าทางท่านนายกรัฐมนตรีท่านฝากให้ทางศบคเราเนี่ยพิจารณาในเรื่องมาตรการผ่อนคลายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อเตรียมความพร้อม เพราะว่าเราคงต้องอยู่กับโควิดนี้เข้าไป แบบ new normal นะครับในทุกๆกิจกรรม ครับขอบคุณมากครับ